และแล้ว ก็มาถึงดินแดน แห่งเกาะแห่งแสงสว่าง นั่นก็คือ Light Island นั่นเองมาแล้วเทศกาลจุดพลุ ตอนฤดูกาลนี้มันช่างเหมาะสมจริงๆเลยนะทุกคนว่าไหมล่ะใช่เราต้องร้องเพลงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง การเทศกาลจุดพลุของเรา โอ้ยฉันอยากจะเข้าไปร่วมจังเลยแต่ว่าแสงของฉันมันช่างเล็กน้อยอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมกับทุกคนได้ดูสิแสงของฉัน โอ้แทบไม่มีเลยดูสิเหมือนไฟจะหมด ฮ่า และแล้วคำขอนั้นได้ไปส่งพลังถึงเกาะ นี่ไงฉันจะมอบพลังให้กับเจ้า นี่คืออุโมงค์พิสมาติก เจ้าสามารถไปชุบตัวที่นั่นได้ นี่คือพลังแห่งคริสตัลที่จะทำให้เจ้าเปลี่ยนแปลง โอ้ นี่มันอวกาศที่สวยงามฉันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรอ อ๋อส่งสัญญาณขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ ฮะ รวบรวมพลังและโอ้ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับร่างของฉันโอ้ เปลี่ยนไป อย่างไม่มีใครเชื่ออ้อและกลายเป็น Whiz-bang นั่นเองมาแล้ว ทุกคนฉันกลับมาแล้วโอ้ Whiz-bang กลับมาแล้วและเอาพลังสายรุ้งมาให้เกาะด้วยนี่ไง มาแล้วโอ้โหเปลี่ยนเกาะไปอย่างสุดยอดไปเลยและนี่คุณแม่เปลี่ยนเป็นร่างแรด้วย ด้วยพลังของพิสมาติกโอ้โหทุกคนกลับมาแล้วเหรอและนี่คือพลังใหม่ของฉัน นี่คือพลังดอกไม้ไฟ จุดเฉลิมฉลองให้กับเกาะแห่งนี้ และ ก็มาถึง ซีซั่น SkyPainting อัปเดตใหม่ My Singing Monster นั่นเองครับ ชูบิดู นานานา ชูบิดู นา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  ชูบิดู นานานา ชูบิดู สวัสดีครับน้องๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะและแล้วนะครับเราก็กลับมาที่เกาะนะครับตอนนี้มีอัปเดตใหม่นะเกาะนี้นะครับห่างหายกันไปนานนะครับนานหลายเดือนเลยไม่มีการอัปเดตเลยนะครับและวันนี้ฮะ Light Island หรือเกาะแห่งแสงก็กลับมาเฉิดฉายกันอีกครั้งนะครับและเราก็จะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะโอเคเข้าไปเลยกันครับ อ่า และแล้วอีเวนต์เข้าไปดูซิว่ามีอะไร นี่ฮะ นี่คือ skin SkyPainting นะครับ ก็เป็นท้องฟ้าที่มีแสงสวยงามนั่นเอง เราก็จะกด Active เลยนะ โอ้ Seasonal Event นะครับ มาแล้วจ้าเกาะนี้สวยมากน้องๆ นี่ฮะ Monster New Monster นี่ครับ Whiz-bang Monster ที่สามารถจุดตัวเองเป็นพลุบนท้องฟ้าได้นะ มีทั้งเมือง Light และก็ Seasonal นะครับ ซึ่ง Seasonal เป็น monster ตัวแรกๆมั้งครับที่พี่ชิปได้เลยนะ ที่เกาะ Seasonal นะครับ นี่นะตัวนี้นะ โอเค วิธีการได้มานะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะก็คือซื้อกับวิธีการ breed นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จิ๊บจะมาทำทั้งสองแบบนะครับว่าจะติดไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขาย monster ที่ breed ทิ้งไว้ก่อนนะ เพราะว่าค้างไว้นานนะครับ เออนะ เอาละเคลียร์ เคลียร์ได้ไหมเนี่ย เคลียร์ได้ไหมโอเคครับน้องๆก็วิธีการ breed นะครับไม่ได้ยากนะนะครับ มันก็เป็น monster นี่มันทำไม่ได้เว้ยพอซับก็ไม่ได้เอาเวทไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเอ่อวิธีการนะครับ เราก็พยายามที่จะตั้งไอ้นี่นะสองอันนะครับ ที่ breed กับที่เพาะนะ แล้วก็ monster ที่ใช้ breed นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่า Whiz-bang นะครับนี่นะนะครับ Whiz-bang นะครับ monster ที่เข้ามาใหม่นะ ตัวนี้นะครับ เจ้าเมฆน้อยนะครับเอ่อสองร้อยยี่สิบห้าเพชรนะ โอเค แล้วก็ Rare Fuores นะครับ Rare Fuores ก็คือคุณแม่นะ คุณแม่ก็มีร่างใหม่ด้วยนะครับ โอ้ ก็เท่ดีนะ Rare Fuores นะครับ โอเค วันนี้ตอนนี้เราจะทำ Whiz-bang ก่อนนะครับ Whiz-bang นะครับ ใช้ monster อะไรนะครับ ก็ให้ใช้เจ้านี่นะ เจ้าอ้วนพุงป่องนี่นะครับ เอ้ยพุงป่องว่ะ ปากแก้มป่องนี่นะครับ กับ Spy Trap นะครับ Spy Trap ก็คือเจ้านี่นะ เอ่อแมงมุมที่อยู่ในต้นไม้นะครับ แล้วก็พยายามเคาะเป็นเสียงกลองนะครับ โอเค วิธีการ breed หนึ่งสองสามนะครับ เออพี่จิ๊บไม่จุดนะ พี่จิ๊บจะเหลือเพชรไว้นิดนึงนะครับ เอาแล้วแต่ดวงแต่แต่บุญแต่กรรมที่ทำมานะครับ Spy Trap กับเจ้านี่นะ เอ่อโบรนี่ครับ โบรนี่หนึ่งสองสามป้าบติดไหม เฮ้ยสิบห้า diamond สิบห้า diamond อ๋อ มันมี มันมี skin นี่ด้วยนี่หว่า เอ้ย เอาไงวะ skin มันลดลงไป skin มันลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสิบห้าชั่วโมงสิบห้าชั่วโมง อืมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับน้องๆคิดว่าน่าจะเป็น Spy Trap นะเพราะว่า Spy Trap มันสิบหกชั่วโมงนะครับ เอ่อถ้าติดเป็นเจ้า Whiz-bang ก็น่าจะล่อเป็นวันแหละเอาละอีกทีนึงแล้วกันนะ หนึ่งสองสามปับ ไม่ติดนะเป็น Spy Trap นะครับ นี่นะ Spy Trap อีกแล้วนะครับซึ่ง ก็ไม่สำเร็จนะครับเอาละแต่ว่านะครับ เราก็จะมา ใช้วิธีอะไรดีวะ ซื้อเอาเลยแล้วกันนะ ซื้อเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ โอเคนะครับพี่จิ๊บได้แล้วนะสองร้อยยี่สิบหกนะครับได้มาสองเพชรนะเก็บที่เมืองแพนมานะครับเอ่อเราต้องเคลียร์โฟว่าออกก่อนนะเพราะว่าเราต้องใช้ที่เพาะนะแล้วก็ ซื้อเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า บีดจริงๆก็บีดได้แต่ว่ามันขี้เกียจบีดนะครับมันใช้เวลาเยอะนะครับแล้วเราต้อง ถ้าอยากจะได้จริงๆก็ต้องจุดคบเพลิงด้วยนะครับแต่พี่จิ๊บจะ ทำ Whiz-bang ให้น้องๆดูก่อนนะเพื่อความรวดเร็วนะครับซื้อเลยแล้วกันนะครับ ป๊าบนะ นี่ฮะ สำเร็จเสร็จแล้วนะครับ Whiz-bang มาแล้วจ้า ออกมาเลยแล้วกันนะ Whiz-bang ปึ้ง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  มาแล้วจ้า Whiz-bang คลาสอักซิสโนนะครับ SkyPainting นะนี่ครับ season แห่งการวาดสีสันบนท้องฟ้า อันสดใสนะครับและสีรุ้ง การจุดพลุ เฉิมเฉลิมฉลองนะครับก็มาแล้วนะแห่งเมืองนี้ครับ Seasonal ไม่ใช่เมือง Seasonal นะ คลาส Seasonal ตัวแรกของเมืองเกาะไลท์ไอแลนด์นะครับลงได้เลยแต่ว่าเต็มว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่บ้าเอ้ย ไอตัวไหนซ้ำ เดี๋ยวนะ เอ่อ มีที่ว่างเปล่าโอ้ย ลงได้แล้วแหละมา นี่ Whiz-bang น้องเดี๋ยวพี่จิ๊บเอาขอหลบมุมหน่อยนะ อยากให้น้องโชว์นะครับ นี่น้องๆน่ารักไหมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะ ทุกตัวขอให้เงียบนิดนึงนะครับ เงียบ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 พวกแกเงียบ โอเคน่าจะน่าจะเงียบหมดแล้วใช่ไหมอ๋อพอดเบลลี่ไอ้บ้านี่ทำไมไม่เงียบวะ นี่เนี่ยพักบิวเงียบเงียบ โอเคน่าจะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเห็นไหม น้องระเบิดตัวเองฮะ นี่เป็นไง เป็นพลุที่ระเบิดตัวเองได้เดี๋ยว ใครมาสู่สีสีสี ฟิดิเมนต์นี่หว่าฉันปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ นี่แน่ ใครมาปั๊บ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  ปิดไอ้บ้านี่ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ ดูดิ เฮ้ยโอ้เฉลิมฉลองน้องโคตรเท่เลยปิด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 ก่อน เอ่อเกาะด้วยนะ เกาะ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  ปิดไปเลยฮะ เงียบๆมาแล้ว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 น้องหมุนหมุนอยู่ โอเคอยากเห็นน้องแบบระเบิดตัวเองนะครับ อย่างสวยงาม เอาดิ อีหนู เป็น monster ที่หน้าตาน่ารักมากเอามาแล้ว ตุ้ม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 โอ้โหสี่พลุ โอ้โหสวยงามมากน้องๆท้องฟ้าที่สดใสคืนนี้จะเอาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยอื้อหือระเบิดตัวเอง โอ้ยยา สี่ดอกเอ้ยสี่ดอกสี่พลุโอ้โหสวยด้วยนะ พลุเอาอีกแล้วว่ะ น้องบ้าน้องบ้าจุดพลุแล้วฮะอือหืออือหือ นี่ไง Whiz-bang ท้องฟ้า เทศกาลแห่งการจุดพลุมาอีกแล้วอ่ะเอ้ยนี่ฮะ ว้าว เป็น monster ที่ไม่เหมือนใครนะ monster ตัวอื่นเขาจะเป็นเพลงเป็นเครื่องดนตรีใช่ไหมหมอนี่ เอาอีกแล้ว จุดพลุเฉลิมฉลองเฉยเลยฮะ ดูดิ ท้องฟ้าของเมือง Light Island ก็ดูแบบสดใสไปเลยนะ เออนะเดี๋ยวให้กินข้าวก่อน ไม่เป็นไรอีหนูกินข้าวไปเลย เป็นตัวที่ภาคภูมิใจนะครับเราต้องให้ไปเลยนะนี่ อุ้ยโอ้โหดาวขึ้นเลยน้องๆดูดิ นี่ถ้าเวลาเวลยี่สิบแล้วนะครับน้องจะมีติดดาวนะ นะ เป็นระดับ epic แล้วดูดิไม่ใช่ epic แล้ว เป็นพลังดาวขึ้นมานะครับเป็นดาวที่ ขึ้นมาบนเมฆอีกทีนึงนะ เออนะดูดิ โอ้โหระเบิดใหญ่เลยทีนี้ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เอาละมาทุกคน มารวมอยู่ตรงนี้เมืองนี้ไม่ได้ทำ monster เยอะไม่ลายตาครับนี่ เป็นไง น้องๆให้รีวิวเกาะก่อนดูดิ ท้องฟ้ายามค่ำคืนของเกาะครับสวยงามมากบวกกับการจุดพลุนี่ครับนี่ปั้งตรงนี้ก็จุดตรงนี้ก็จุดตรงนี้ก็จุดแถม Whiz-bang ก็จุดด้วยนะ สวยมากนะครับแล้วก็จำได้ไหมใน ในคลิปนะครับมันจะมีน้องตัวหนึ่งที่มันเปลี่ยนร่างไปวะมันจะมีป่ะวะ decoration นี่ไง small sky tree ครับนี่ ก้อนหินก็กลับมาขายกูเฉยเลยนะใครเคลียร์ทิ้งแล้วก็ซวยไปนะครับ เออนะ เอ้ยมันจะมีตัวนั้นอยู่ป่ะวะ เออเอ้ยเอ้ยอันนี้เท่อันนี้น่ารัก โพนี่ไมล์อะเพิ่งเห็นนะเนี่ย ขอซื้อหน่อย น่ารักว่ะเพราะมันมีเฟอร์คอลออกมานะดูดิลองดูนะ ลองดูนะ จะเอ๋ดูนะเดี๋ยวมันจะเอ๋ออกมานะ ตกลงจะจะเอ๋ไหมเนี่ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยน้องๆซื้อมาด้วยนะอันเนี้ยตลกฮาดีว่ะ เออเดี๋ยวนะ ขอก่อนมันใช่เรื่องไหมเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่ฟิวส์ นะ น้องๆเห็นในคลิปไหมครับ เจ้าตัวนี้นะ เออใครไม่เคยเอาออกมาบ้างครับเจ้าตัวเนี้ย เครื่องเนี้ย เนี่ย มันเป็นเครื่องที่เอาไว้สร้างนี่นะ นี่นะ นี่ครับ นี่มีสามสีแดงสีส้มแล้วก็สีฟ้านะเราก็สามารถเอามาประดับที่ เอ่อที่อะไรอะที่เมืองได้นะเนี่ย เนี่ยครับประมาณสองชั่วโมงนะมันก็จะออกมาแล้วเราก็เอามาประดับประดาครับไฟมันจะสวยมากเลย นะ ใครชอบ แบบแสงสวยๆก็เอาตัวน้องนะครับมาเพราะน้องจะเหมือนหลอดนีออนนะกระพริบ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 อะไรประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเรา เปิดทั้งเพลงทั้งเกาะดีกว่าครับเพื่อ จะได้ดูว่าถ้าเปิดทั้งเกาะแล้ว บวกกับ Whiz-bang แล้วนะครับเสียงเพลงมันจะเป็นอย่างไรนะน้องๆนะ ไปกันนะ โอเคและแล้วครับพี่จิ๊บเปิดทั้งเกาะแล้วนะตอนนี้นะ monster นะครับครบถ้วนเลยนะครับนี่นะ เออแต่ว่ายังไม่มีเจ้าพวกนั้นนะว่ะ เจ้าพวกมุดดินนะ แต่ให้ฟังนี่ก่อนแล้วกันฮะ Whiz-bang กับน้องๆในเมืองนะสวยมากน้องๆดูสิดูเกาะดิ โอ้ถ้าเกาะนี้ลืมตาได้จะสวยมากเลยนะครับ เอ๊ะแล้ว Whiz-bang นี่มันจะจุดตอนไหนวะเนี่ย เออมาละ ปั้ง เห็นไหม นี่เป็นไง สวยมากสวยมาก แล้วน้องก็น่ารักด้วยนะ พยายามจะจุดพลุอยู่ตลอดเวลานะครับเออ ก็ ประมาณนี้ครับกับ เกาะ Light Island นะครับซึ่งเกาะนี้ก็ ขอระเบิดอีกทีนึงปั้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 งนี่ฮะ เกาะนี้เขาไม่ได้อัปเดตมาค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะ monster นะครับและแล้วนะครับ Whiz-bang ก็ได้มาสู่เกาะนี้แล้วนะครับผม ในที่สุดก็มีจนได้นะครับ monster ระดับ seasonal ของเกาะนี้นะ โอเคคลิปนี้ก็ต้องไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงนะถ้าได้ทำมีโอกาสได้ทำนี่นะ Furnoss เอออะไรมันชื่ออะไรวะ คุณแม่นะเรียกว่าคุณแม่มันชื่ออะไรวะ ฟูอเรสเออนี่ครับแรฟูอเรสนะพี่จิ๊บก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งนะครับว่าทำยังไงนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับสำหรับ My Singing Monster ซีรีส์นี้ยาวๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีบ๊ายบายนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยมีนิดนึงนะเพราะว่าอัดกลางคืนนะครับมันมาตอนกลางคืนตลอดเลยนะ My Singing Monster อัปเดตกลางคืนเสมอๆนะครับผม ไปละโอเคบ๊ายบายครับ สวัสดีปลาไปพร้อมกับ Whiz-bang เลยแล้วกัน อ่ะจุดพลุโชว์น้องๆหน่อย วู้ฮู้